รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยนะจ๊ะททบ 5 ร่วมกับ Solid Entertainment เอาใจเสนอ ตลาด 5 มาแล้ว ร่วมว่อนตลาดโดย Yamaha Mio 115 หัวฉีดใหม่ คันนี้ของพวกเรา
ก่อนสวัสดีค่ะ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอพี่ อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมจะลอง คุยดูแล้วกันนะพี่ ครับครับ อุ้ยท่านผู้ชมสวัสดีครับผมบอยพิษณุนิ่มสกุลนะครับวันนี้ผมขออาสาว่อนหาความสนุกใส่ถุงหิ้วมาฝากท่านผู้ชมถึงบ้านเลยนะครับกับรายการตลาด5มาแล้ว เมื่อกี้ที่คุยโทรศัพท์ครับทีมงานโทรมาบอกว่าอยากให้ผมเนี่ยชวนเพื่อนสนิทไปเดินตลาดกัน คนนี้เยอะมากเลยอ่ะไม่รู้เขาจะไปกับเราหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับว่าผมจะสามารถหรือเปล่าครับ <laughs> หอม หยุดกินก่อน
มา
ไปเดินตลาดกัน
ตลาดอะไรไม่มีเวลา
ตลาดห้ามาแล้วไง
เฉอะแฉะน้ำเปียก
โหทำไมเยอะอย่างเงี้ย ก็ไม่ไปด้วยกันจริงหรอ
ไม่ไหวมั้ง
อ๋องั้นไม่เป็นไร
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนึง
เฮ้ยพอจะเปลี่ยนใจเร็วอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมผมถึงบอกคนนี้เยอะ
ช่วงแหวนแวนว่อนตลาดโดย Yamaha Mio 115 หัวฉีด แหม อุตส่าห์ตื้ออยู่ตั้งนาน ในที่สุดพี่บอยก็พาดีเจต้นหอม มาแหวนแวนได้สำเร็จ แต่ก็อย่างว่าแหละจ้า ก็นอกจากพี่เขาจะเป็นคนคารมดี ยังมีเพื่อนคู่ใจที่เท่แบบมีสไตล์ โดดเด่นเกินใคร อย่างนี้สาวๆก็อยากมาแหวนแวนกันทั้งนั้นแหละจ้า ในเมื่อวันนี้มาแหวนแวนที่ตลาดหลังกระทรวงการคลัง เราก็จะได้มากินของอร่อยๆอีกเช่นเคย เป็นยังไงล่ะ แค่เริ่มต้นก็อดใจไม่ไหวแล้ว เอาเป็นว่าวันนี้เราไปแหวนแหวนกันเลยจ้า ช่วงหน้าแหวนแหวนโดนใจ พาคู่รักข้าวใหม่ปลามันวันตลาดหลังกระทรวงการคลัง ปรากฏการณ์ความฮอตของเบอร์รี่ love love ฮันแน่ อยากกินใช่ไหมล่ะ อดใจร้อนนิดนึงนะจ๊ะ ข่าวดีมาแล้วจ้า รายการครัวอินดี้เอาใจคนรักการทำอาหารกับคลาสสุดพิเศษ Indy in Class โดยเชฟฟางและเชฟฝ้ายฟู สมัครได้แล้ววันนี้โทร 0878010993 แล้วการทำอาหารของคุณจะกลายเป็นเรื่องง่าย ร่วมว่อนตลาดโดยเครื่องสำอางมิสทีน ช่วงแหวนแหวนโดนใจ
ผมว่าต่อให้ห้างสรรพสินค้านะฮะจะขึ้นเยอะแยะมากมายแต่วิถีชีวิตคนไทยก็ยังเคียงคู่กับตลาดคุณคิดดูสิว่าเนื้อที่มีอยู่แค่นี้ก็เป็นที่ให้คนได้แบบมาเดินกันอย่างคึกคักได้ถูกไหม
ค่ะ อืม เออต้นหอมชอบตลาดแบบนี้มากกว่าคือมันหลากหลายมากอะมันของบางอย่างมันไม่ได้มีในห้างนะแล้วของราคาก็คือมันสมเหตุสมผล
ถูกต้อง สนุกสนานเป็นแบบเดินแล้วแบบว่า
ใช่
ชิลๆมีเยอะมากในตลาดในเมืองไทยนะ เอาละครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าร้านขายข้าวเหนียวปิ้งโบราณนะครับผม
ใช่ค่ะ
ชื่ อว่าร้านแม่บุญส่ง
นี่แหละพี่อรสาผู้อยู่เบื้องหลังข้าวเหนียวปิ้งสุดอร่อย ที่ทั้งขายและปิ้ง ปิ้งและขาย ขายและปิ้ง ปิ้งและขาย จนแทบไม่มีเวลาหยุดปิ้ง
อันนี้ทำมากี่ปีแล้วครับพี่สา
30 กว่าปีค่ะ
30 กว่าปี
อ๋อตอนนั้นบอยก็20 แล้วอะ
ตั้งแต่อันละบาท
ตั้งแต่อันละบาทจนตอนนี้อันละ
10 บาท
อัน10 บาทผมอยากจะรู้ว่า อันนี้มันคืออะไรอะพี่ตู้นี้คือแบบดูโบราณมากเลยท่านผู้ชมครับ ตู้อะไร
โต๊ะเครื่องแป้ง
ว้าย
เป็นโต๊ะเครื่องแป้งสมัยโบราณเนี่ยเหรอคะ
ตู้เครื่องแป้งเหรอเนี่ย จริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
แล้วที่นี่พิเศษยังไงกว่าที่อื่น รสชาติหรือว่าอะไรยังไง
คือเราความใหม่ค่ะ
ฮะ คือทำใหม่ทุกวัน
ใช่ค่ะ
ข้าวเหนียวมูนทุกวัน
อ๋อ
ค่ะ
แล้วมันมีไส้อะไรบ้างคะที่ร้านเราอะค่ะ
ไส้กล้วยไส้เผือกไส้กุ้งสดค่ะ
ไส้กล้วยไส้เผือกเรารู้นะแต่ไส้กุ้งสดเป็นยังไงอะครับทำ
ฮะ ไส้กุ้งสดคืออะไร
เราเอากุ้งสดเอากุ้งมาเอาแต่เนื้อกุ้งสดนะคะ
อะไรใส่บ้าง ฮะ
มาสับเอาแต่เนื้อกุ้งมาผัด
ใส่อะไรบ้างมะพร้าวเหรอ
มะพร้าวผสมกับมะพร้าวพริกไทยรากผักชีกระเทียม
จะออกเค็มๆหน่อยป่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ๋
แล้วขอบอกนะท่านผู้ชมเป็นร้านที่ขายดีมากคือมาตั้งขายกี่โมงขายกี่โมง
เนี่ย
8 โมงเช้า
หมดกี่โมงบอกท่านผู้ชม
11 โมงถึงเที่ยง
อุ้ย
3 ชั่วโมงหมดแล้วอะคิดดูดิเกือบร้อยเกือบพันตัวครับผมนี่คือความอร่อยอร่อยของที่นี่ว่าที่อื่นมาสั่งด้วยใช่ไหมฮะ
เนี่ยสดใหม่ลองดูได้ร้อนๆ
สั่งที 10 กล่องโอ้ยขอชิมได้ไหมครับขอชิมได้ไหมครับผมเอาไส้เผือกเพราะกินเผือกมันจะติดฟัน
เขาก็ต้องมา ฉันอะ กินมันติดเหงือกเฮ้ย
กินทั้งเผือกกินทั้งมัน
กินแต่ฟันแต่ฟันแต่เบือก
อันนี้เป็นไส้
โหน่าทานเชียร์
เอาร้อนๆไหม
จับอย่างนี้สิคุณ
โหยดูแลดีมากจริงเลยอ่ะ ร้อน
เธอพี่บอยเขารักดอกจึงหยอกเล่นนะจ๊ะคุณต้นหอม
ข้าวเหนียวนุ่มมากอะค่ะพี่ใช้เผือกยังไงทำไมมันถึงหอมจังเลยอะคะ
ก็ใช้เป็นเผือกหอมเผือกอย่างดี
ความนุ่มของข้าวเหนียวเนี่ยคือถ้าเป็นเปรียบเทียบเป็นข้าวเหนียวมูนก็ได้ข้าวเหนียวมูนที่ดีมากเอามาทำถูกไหมฮะ
มันนุ่มมันนิ่มแล้วมันก็หอมมากแต่คือเราแบบเดลลี่กลิ่นเผือกชัดมากอะ
ฮะ ใช่
โอ้แต่อร่อยมากเลยอะโดนใจ
ขอบคุณมากเลยนะครับเป็นร้านที่อร่อยมากนะขอบคุณมากครับขอให้ขายดีๆอยู่เป็น100
ค่ะ
ปีเลยนะจะได้มีประวัติความเป็นมาขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะขอบัคุณค่ะ
บ เอาละครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านขนมปั้นสิบคุณติ๊กนั่นเองอยู่กับเจ้าของร้านด้วยนะครับสวัสดีครับ
และนี่คือคุณติ๊กร้านปั้นสิบที่วันหนึ่งปั้นเป็นหมื่นเป็นแสนโอ้ยผมล่ะเหนื่อยแทนจริงๆ
พี่ติ๊กอยู่มากี่ปีแล้วครับที่นี่ครับ
16 ปีค่ะ
16 ปี คือพี่เป็นคนริเริ่มทำเลย
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่ามีวิชาอยู่แล้วหรือว่าไปเรียนมาอะไรยังไงฮะ
เรียนจากน้าเดียว
ตอนคุณน้าทำส่งนี่ขายดีไหมคะเพราะเขาอร่อยมากหวานเค็มกำลังดีเลยอ่ะ
เออ
สมัยโบราณเนี่ยขนมเนี่ยจะทำตลาดยาก
อือหือ
เราก็เลยมาทำการตลาดที่ไม่เป็นแบบแผนใหม่มากขึ้นคือลูกค้าสามารถจะเห็นกิจกรรมในการทำการ
อ๋อ
อ่าฮะ
ผลิต
อ
ชิมได้เทื
อ่าฮะ
ม
สได้ความใหม่ของแป้งของน้ำมัน
ที่นี่เขาทำกันใหม่ๆสดๆทุกวัน โอ้โห คุณต้นหอมถึงกับอึ้งเมื่อเจอความเชี่ยวชาญในการบรรจุของคุณติ๊ก และยังมีเด็ดกว่านี้ไปดูการปั้นและคลิปกัน โอ้โห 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 เร็วจริงๆเลย
ไส้เยอะท่านผู้ชมแป้งไม่หนาไส้เยอะแล้วก็กรอบสด
คือปกติถ้าเรากินปั้นคลิปเราไม่ชอบแป้งเพราะเรารู้สึกว่าแป้งมันแข็ง แต่ว่าแป้งร้านเนี้ยหอม
แล้วก็นุ่ม
มันหอมอ่ะชื่อต้นหอมเนี่ยมาร้านหอมหอมอะไรเนี่ยเหมาะเลย
เหรอ
ต้นหอมคิดว่ารายการนี้คนเป็นของต้นหอมแล้วล่ะเพราะต้นหอมรู้สึกว่า happy กับตลาดห้ามาแล้ว
เฮ้ยเขาเป็นพิธีกร
เธอไม่เหมาะแล้วล่ะเอาเป็นว่าทุกสัปดาห์นะคะมาเจอกับต้นหอมดีกว่าต้นหอมอยากให้
รายการเขา
เอาเหรอขอได้ไหมล่ะ
ฮะ
ขอได้ไหมล่ะ
อยากได้ใช่ไหม
อืม
ไม่ให้ ไปร้านอื่นดีกว่าขอบคุณนะครับพี่ติ๊กขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
งง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ โอ้ยสบายไหมเดินร่มคนเดียวเลยอ่ะ
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนี่
ดีไงเขากินขนมคนเดียวก็ได้
เฮ้ยอันนี้ใครให้มา
เจ้าของร้าน
ล่ะ
อ๋อจิ้มหัว
เอาเหรอ โอ้เขาให้กุ๊กกิ๊กกันน่ะ
ก็สวีทหวานแหววมาเดินตลาดสวยๆ
เบาๆแค่นั้นเองแล้วก็
แม่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อจ๋าแม่จ๋า
สวยไหมสวยไหมจะเริ่มจะจิ้มหัวอีกนานไหม
และแล้วก็มาถึงร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งอุ้ยทำไมคนเยอะจังอ๋อน่ากินอย่างนี้นี่เอง
โอ้ไม่เป็นไรครับได้แล้วครับผมโอ้โหกว่าจะได้ออกมา2แก้วครับไม่ต้องพูดอะไรกันอีกแล้วคนต่อแถวยาวมากร้านเบอร์รี่เลิฟเลิฟ
กับร้านเบอร์รี่เลิฟเลิฟเจ้าของร้านคือคุณติ๊ก
อ๋อของคุณ
ไปนานมากเลยอ่ะ
คุณรู้ไหมว่าร้านนี้ตั้งแต่7 โมงเช้ายันตอนนี้นะ คนแน่นตลอด ต่อแถวอย่างนี้ตลอดแก้วละ25 บาท แล้วรสชาติเป็นไง love นะ
เฮ้ย อร่อยมากลงตัวสตรอเบอรี่นี่คือโยเกิร์ตใช่ไหมอ่ะมันคือนมเปรี้ยวอ่ะ
เฮ้ย มันเข้มข้นท่านผู้ชมคือความอร่อยมันคือความเข้มข้นของเขาซึ่งมีความรู้สึกว่า เนื้อสตรอเบอรี่เยอะมาก เนื้อสตรอเบอรี่เยอะมากจริง แล้วขอบอกนะครับว่า เจ้าของร้านสองคนน่ารักมากครับเป็นสามีภรรยากันนะฮะแล้วก็ส่วนคุณผู้ชายเนี่ย
ค่ะ
จะลงมือปฏิบัติอย่างเดียวไม่พูด
ไม่
พูดน้อย
พูดน้อยเน้นปฏิบัติงี้
ส่วนภรรยา
ค่ะ
อันนี้หยิบมานะคะอันนี้4 แก้วนะคะอันนี้อันนะคะนะคะ
คอยบริหาร
คอยบริหาร
ช่วยกันทำมาหากินเนาะ
ผมว่ารายการของเรานี่นะส่งเสริมสถาบันครอบครัวมาก
น่ารักจังเลยอ่ะ
สองคนนี้ต้องให้เขาเลย
คนขายก็เป็นสามีภรรยาคนกินก็เป็นสามีภรรยาอ๋อวาทีดีกว่า
ถามเขาหรือยัง
ไม่ต้องถามหรอก
ทำไมอ่ะ
โลกจะแตกอยู่แล้วจะเรื่องมากอะไรมา
โอ
มงคล้สมรสของเรา อุ้ยขายดีมากเลยนะคะเหนื่อยไหมคะ
ค่ะขอบคุณ นิดนึงค่ะแต่ก็ยอมค่ะ
ค่ะ ก็น่ารัก
ไม่ต้องถามอะไรมากฟ้องด้วยภาพแล้วคุณ
ค่ะ
ตลาดห้ามาแล้
แล้ว
เอาละครับแล้วช่วงแหวนแวนโดนใจนะฮะตอนนี้ต้องให้คุณต้นหอมเลือกแล้วแหละระหว่างข้าวเหนียวปิ้งแม่บุญส่งนะ
อืม
มีสตรอเบอรี่เบอรี่
ค่ะ
นะฮะสตรอเบอรี่ปั่นนะครับและอีกอันหนึ่งคือขนมปั้น10คุณติ๊ก
ค่ะ
ให้เลือกมาว่าคุณชอบอะไรมากที่สุด
ไม่เลือกได้ไหมเลือกไม่ได้อ่ะ
แน่คุณน่ะสามใจอีกแล้ว
ให้เลือกได้กี่อย่างอ่ะ
อย่างเดียว คือรู้หมดนะสามอย่างเราคัดมาแล้วว่าอร่อยหมดเลยทุกร้าน
จริงเลือกยากมาก
แต่ให้เลือกมาประทับใจที่สุด
เลือกออกปั้นคลิปคุณติ๊กค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
คือต้นหอมรู้สึกว่ามันเป็นของที่หาทานได้ยากมากโบราณแล้วก็ทำยากมันหวานเค็มพอดีรวมไปถึงแป้งเขาหอมคือทุกอย่างมันเป๊ะมาก
คืออร่อยอ่ะ มันลงตัวท่านผู้ชมแล้วทำสดๆทุกวันด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
และแวนโดนใจวันนี้ก็คือร้านปั้น10คุณติ๊กนั่นเอง
ช่วงหน้าวอนชิม ความอร่อยเด็ดดวงตลอด 40 ปีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานายชุย ดูสิจ๊ะ กินกันเพลินเชียว พี่บอย ต้นหอม อร่อยพร้อมกันช่วงหน้านะจ๊ะ
แฟนรายการฝากมาให้ค่ะพี่บอย
ครับ เดี๋ยวขอดูหน่อยขอบคุณมากครับ
ทำไมต้องมีผู้หญิงมาส่งจดหมายด้วยอ่ะ
ขอบคุณนะ เอาช่วงนี้มันช่วงแหวนแฟนเขียนมา
เอาเหรอ
ช่วงแหวนแหวนแฟนเขียนมา
สวัสดีจ้าพี่บอย โอ้ดูรายการตลาด5มาแล้วนะฮะเรียกว่าได้ติดตามทุกเทปไม่พลาดเลยค่ะอยากพี่บอยเนี่ยมาว่อนที่ตลาดศาลายาบ้างที่นี่เขามีชาชัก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 ร้านเด็ดโอ้เลยส่งมาพี่บอยลองชิมก่อนอย่าลืมมาแหวนแวนที่ตลาดศาลายา เดี๋ยวนี้แหวนแวนแฟนเขียนมาเขา ให้ส่งมาถึงนี่เลยเหรอ
อ๋อเหรอเออเขาคิดอร่อยนะ
เดี๋ยวของเขาอันหนึ่ง
ชิมให้
มันเหมือนกันเลยสองแก้ว
เออเหมือนกันเลยอะ
เดี๋ยวชิมนิดนึงท่านผู้ชม
ชานมนุ่มนมนะ
น่าไปลองอ่ะ ศาลายาแถวนั้นน่าจะมีเด็กมหาลัยเยอะ
เออใช่แถวบ้านเขาด้วยเขาไปด้วย
<laughs>
ของกินเยอะแยะเลยอะ
สัปดาห์เดียวพอไหมเราอ่ะ
อะไรไปด้วย
เขาเปลี่ยนแขกรับเชิญทุกสัปดาห์
เฮ้ยกินไม่อิ่มเลย
กินไม่อิ่มอีก
เออ
ไปแหวนแวนวอนชิม
ได้กินอีกไหม
ได้กินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยมาก
อ๋อ จริงเหรอเออกินอีกนะ
อ๋อ
ช่วงแวนแวนวอนชิม
เอาละครับช่วงนี้คือช่วงแหวนแหวนวอนชิมนั่นเองนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ในซอยอารีแล้วก็อยู่ซอยที่มีร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาอร่อยมากชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานายฉุยนั่นเองนะครับและตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของร้านด้วยนะครับสวัสดีครับเฮียครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และนี่คือเฮียชุย เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานายชุย จะอร่อยเด็ดขนาดไหนไปพิสูจน์กัน
ร้านนี้ผมอยากจะรู้ว่าเปิดมานานหรือยังครับพี่ฉุย
ประมาณ40 ปีฮะ40 ปี
40 ปี
อืม
ครับ
ตรงนี้เหรอครับ
ครับ ตรงนี้40 ปีแล้วฮะไม่ได้ไปไหนเลย
โอ้โหไม่ได้ไปไหนเลยและคือร้านเมื่อก่อนจะเล็กกว่านี้ไหมหรือว่าจะไซส์นี้เลยมาตั้งแต่แรก
อืม
เล็กกว่านี้ฮะ
เล็กกว่านี้
ครับ
ทำไมเฮียจุ๋ยมาทำลูกชิ้นปลาคะ
อ๋อ
เดิมทีมันมีก๋วยเตี๋ยวหมูฮะของ เตี่ย
อ่าฮะ
อ่าฮะ
นะฮะหลังจากที่เตี่ยเขาให้ผมทำอ่ะ
ครับ
ผมก็เลยดัดแปลง
อ
ครับ
มาเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา
ืม
แล้วคือสูตรมาจากคุณเตี่ยไหม
กับผมครับ
อ๋อแล้วสูตรมาจากคุณเตี่ยด้วย
ครับดั้งเดิมของเตี่ยแล้วก็ผมเอามาแก้ไขเป็นบางอย่าง
มีเมนูไหนที่ส่วนใหญ่ลูกค้ามาแล้วต้องกินบ้างครับเฮีย
ส่วนมากจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ แล้วที่นี่เขาจะมีแบบอันนี้หรือเปล่าแบบว่าเผ็ดมากเผ็ดน้อยเผ็ดปานกลางอะไรอย่างนี้มีไหมฮะหรือว่าที่นี่เป็นสูตรเหมือนกันหมดทุกชาม
อันนี้แบบที่เราเขาเชื่อมั่นเลยฮะ
ฮะ
ในการปรุงฮะ
คือไม่ต้องปรุงอีกแล้ว
ไม่ต้องปรุงอีกเลยฮะ
คือเสิร์ฟมาปุ๊บกินเลย
อืม
ทานได้เลยครับ
โอ้โหเยี่ยม
เนี่ยอร่อยมากคือแบบ
ได้ ลงตัวเลยครับ
ไม่ต้องปรุงเลยค่ะเฮีย
ฮะ <laughs> ผมขออนุญาตเฮียสักหน่อยนะฮะ
โอ้แต่ไม่ต้องปรุงจริงเลยเฮียแต่ว่าลูกชิ้นปลาเฮียอร่อยมาก
อร่อยมาก รสชาตินี่คือแบบไม่ต้องปรุงจริงๆนะฮะน้ำซุป นี่ก็คือใช้เวลาตุ๋นนานไหมเฮีย
น้ำที่ไม่เหมือนที่อื่น
ไม่เหมือนที่อื่นบอกสูตรได้ไหมบอกไม่ได้
พอบอกเข้าได้ว่าคือว่าต้มน้ำกระดูกนะฮะเคี่ยวนานๆนะฮะ
<laughs> อ่าฮะ ฮะ
อืม
แล้วก็มีกระเทียม
ฮะ
เยอะหน่อย
อืม
บดกระเทียมละเอียดละเอียดใส่รวม
มันจะหอมเนาะมันจะหอม
อ๋อ เหรอ
ให้
เนาะ
มันลงตัวกับใน
อ่าฮะ
อืม
แล้วมันจะงวดเวลาต้มใช้เวลากี่ชั่วโมงผมอยากรู้ น้ำซุปวันวันหนึ่งเนี่ย
ก็เรื่อยๆฮะเพราะว่าเวลาหลังจากที่ได้ที่แล้วก็จะ เลี้ยงไว้ตลอด
ยกมาขายเลย
เลี้ยง
เห
ยกมาขายแล้วก็จะ
ไว้ตลอด
รอ
อุ่น
แล้วเวลาหมดแล้วก็จะมาถ่าย
วอร์มมันตลอดเวลาใช่ไหม อ่าฮะ
แต่ไอ้หม้อที่ทำเป็นหม้อเดียวเนี่ยนะ
อืม ขาย
จะมีตลอดเวลา
อ๋อ
อ๋อเหรอ
จะอุ่นไว้ตลอดเวลาตุนไว้ตลอดเวลา
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงเฮีย
ปิดตั้งแต่เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง
9 โมงเช้า
22 น.
4 ทุ่ม
สี่ทุ่มโอ้ยเปิดยาวเหมือนกันนะ
โอ้ก็ทั้งวันเหมือนกันเนาะสำหรับคนที่ หาร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆกินนะท่านผู้ชมขอบอกว่าร้านนี้อร่อยจริงๆรับประกันความอร่อยโดยอาจารย์บอยเองเลยครับผม
อร่อยจริงต้มยำเด็ดมาก
<laughs> ระวังรถผม
โอ้ย
<laughs> ก็เห็นยืนอยู่กลัวรถจะเฉี่ยวเอาไปเอาช่วงสุดท้ายของรายการแล้วอยากถามความรู้สึกหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างมาเที่ยวตลาดมาชิมของอร่อยๆกับรายการของเราวันนี้
ค่ะ สนุกอ่ะแล้วก็ได้กินของอร่อยคือของที่เขาคัดมาเป็นของที่แบบอร่อยจริงๆอ่ะคือเราไม่ได้มีเวลาไปหาดูว่าเอ้ยร้านไหนมันโดนอะไรอย่างเงี้ย
นะโดนจริง เยี่ยมเลยนะครับแล้วต้นหอมตอนนี้ต้นหอมมีอะไรอัปเดตผลงานนิดนึงนะฮะ
ค่ะก็ฝากติดตามรายการต้นหอมกับบอยแล้วกันนะคะบันเทิง5หน้า1นะคะ
ครับผมโอ้รายการดีมากเนาะ
โอ้โหสุดยอดจริงๆ
เรตติ้งนี่โอ้โห
คุณเย่
นี่
ขึ้นอยู่นะคะแล้วก็ EFM 94 FM นะคะแฉเย็นเย็น 4 โมงถึง 6 โมงเย็น
เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณต้นหอมมากๆเลยนะครับขอให้ชื่อเสียงโด่งดังนะคุณนะและที่สำคัญนะหาสามีได้เร็วๆแล้วกันนะฮะ
ค่ะ โอเคค่ะได้แล้ว
ขอบคุณมากไปไม่ใช่เราขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
และท่านผู้ชมครับสามารถติชมรายการตลาด 5 มาแล้วนะฮะได้ทาง Facebook ของรายการนะฮะ www.facebook.com/ตลาด5นะครับหรือว่าไปรษณียบัตรก็ได้นะครับจะได้รู้ว่าแวนแฟนเขียนมาเนี่ยแนะนำสถานที่ต่างๆเราได้หมดเลยนะครับและพบกับผมได้นะครับทุกวันอังคารนะฮะเวลา 4:55 ทางช่อง 5 แห่งนี้นะครับก่อนจะจากกันไปมันจะมีท่า
ทำไมอ่ะ
ตลาด 5 มาแล้วทำได้ปะ
ไม่ได
โอ้ย้ไม่ยาก 5 4 3 2 ตลาด 5 มาแล้ว ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้าไปแหวนแหวนตลาดศาลายากับน้องสาวที่น่ารักแพตตี้อังสุมาลินกับอาหารน่ากินแบบนี้อุ้ย ว้าวน่ากินทุกอย่างเลย และลีลาชักชาน่ารักแบบนี้คนน่ารักทำอะไรก็ดูดี ติดตามตลาด 5 มาแล้วห้ามพลาดจ้า ข่าวดีสำหรับชาวตลาดจ้า บริษัท The Good Clean รับสมัครพนักงานในตำแหน่งหัวหน้าและพนักงานทำความสะอาดสอบถามข้อมูลดีๆที่เบอร์นี้เลยนะจ๊ะรออยู่